พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึงเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ดิสเบรกหลัง ว่าจะมีโอกาสเปิดตัวในเมืองไทยหรือไม่ สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Honda ที่มาเลเซียได้มีการเปิดตัวเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ สีสันใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี สาม สีให้เลือกก็คือ สีทอง สีแดง และสีน้ำเงิน จุดแตกต่างระหว่างเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ของไทยและมาเลเซียก็คือ ชุดไฟเลี้ยวหลังที่ได้มีการออกแบบเป็นก้านยื่นออกมา ส่วนของไทยจะ built-in ไปกับไฟท้ายเป็นชุดเดียวกัน และในส่วนของบังลมหน้าของไทยเราจะมีการเจาะสองรูไว้ใส่ตะกร้า แต่ว่ามาเลเซียนั้นไม่มี จุดที่เตะตาหลายคนก็คือเรื่องของการออกแบบดิสเบรกหลังทำให้หลายคนสงสัยครับว่า
รับความเหนือระดับครั้งใหม่
จะมีโอกาสมาเปิดตัวที่เมืองไทยหรือไม่ ความจริงแล้ว Honda ในเมืองไทยของเราเคยมีการออกแบบเวฟ หนึ่งสองห้า เอ็กซ์
กับ All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ใส่ดิสเบรกหลังออกมาขายเมื่อ
ไอใหม่
สิบ กว่าปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าความนิยมมีไม่ค่อยมาก
ครั้งแรกกับไฟหน้าแอล อี ดี
สุดท้ายก็เลิกผลิตไปอย่างน่าเสียดาย
โดดเด่นในสไตล์พรีเมียม
ปัจจุบันนี้เวฟหนึ่งสองห้าไอในเมืองไทยนั้นต้องบอกเลยครับว่า
ที่ให้ความสว่างครอบคลุม ที่กว้าง ยิ่งขึ้น
ไม่มีคู่แข่งขันแม้แต่รายเดียว
จึงเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ได้มากขึ้น
ยามาฮ่าก็มีฟินหนึ่งร้อยสิบห้าซีซี ซูซูกิก็มี สมา ร์ท หนึ่งร้อยสิบและ
Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
สมาร์ทหนึ่งร้อยสิบห้าเอฟไอเพียงสองรุ่น
ไอใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ระบบหัวฉีดพีจีเอ็มเอฟ
ดังนั้นเว็บหนึ่งสองห้าไอ
ไอ
ในเมืองไทย
เทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของ Honda ให้อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง
จึงไม่จำเป็นต้องใส่ดิสเบรกหลังออกมา เพราะว่า
หกสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตร
ตัวธรรมดาดำเบรกหลังก็ขายได้ดีอยู่แล้ว
สง่างาม ทรงคุณค่าเหนือระดับ
ปัจจุบันนี้นะครับยอดขายของเว็บ
ด้วยรูปลักษณ์เน้นความพรีเมียมปราดเปรียว
หนึ่งสองห้าไอในเมืองไทยปีละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นคัน
รูปไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยว
แม้จะน้อยกว่าเว็บหนึ่งร้อยสิบไอ
สะดุดตา
ถึง สามเท่าตัวแต่ก็ถือว่า
เด่นชัดจากระยะไกล
มียอดขายที่สูง
สัมผัสได้ถึงความเป็นผู้นำสไตล์รถครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
มีสองแบบให้เลือกก็คือ ล้อซี่ลวด ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย
ตอบสนองห้องครัวทุกการใช้งาน
บาท รุ่นล้อแม็ก ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งโฉมเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ไฟหน้า แอล อี ดี รุ่นปัจจุบันนี้เปิดตัวมาตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
ไม่ว่าจุดหมายของคุณจะใกล้หรือไกล
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอ
หรือสองปีครึ่งที่ผ่านมา กว่าจะมีการปรับโฉมใหม่อีกนานเลยทีเดียวครับ
ก็เป็นคำตอบของครอบครัวยุคใหม่ ที่ให้คุณค่า
ส่วนคำถามที่ว่า
แก่กันและกัน
ดิสเบรกหลังจะมาเมืองไทย หรือไม่
All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอ
ตอบเลยครับว่า
ใหม่
คงจะไม่มีแต่อย่างใด
สู่ค่าเป็นผู้นำ
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่สอบถามกันมาอย่างต่อเนื่อง
สง่างามในทุกจุดหมาย The Spirit of All Time
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่าเว็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จะมีโอกาสแจ้งเกิดเมืองไทยหรือไม่ สืบเนื่องจากว่าเพื่อนบ้านของเราก็คือที่เวียดนามมีการเปิดตัว Winner X ซึ่งก็คือรถครอบครัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รวมถึงอินโดนีเซียก็มีการเปิดตัวรุ่น Supra จี ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ครอบครัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มีหม้อน้ำเหมือนกัน หลายคนก็เลยอยากได้นะครับ อยากให้ Honda เมืองไทยนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยให้คนไทยได้ใช้กัน มาถึงชั่วโมงนี้คำตอบยังเหมือนเดิมครับ ก็คือแผนการเปิดตัวครอบครัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก แผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Honda ในปีนี้ไม่มี Winner X หรือว่า Supra จี ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แต่อย่างใด ส่วนปีหน้าจะมีหรือไม่ต้องติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวผู้บริหารของญี่ปุ่นแต่ละครั้งนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเปลี่ยนแปลงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆดังนั้นความเคลื่อนไหวแต่ละค่ายต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงปีต่อปีครับเรื่องราวของเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ดิสเบรกหลังในอนาคตจะมีหรือไม่ เราจะมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ